สวัสดีครับพี่น้อง หนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะพี่น้อง ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมแม่สาวก่อนที่เฮาจะนำไปเป็นแม่พันธุ์ นำไปผสมพันธุ์พี่น้อง ว่าในฟาร์มของเฮานี่มีการจัดการแบบใดเนาะพี่น้อง สำหรับวิธีการเตรียมแม่สาวก่อนที่จะนำไปผสมพันธุ์เนาะพี่น้อง สำหรับในฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้หมูสาวมาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมูสาวเด้อพี่น้อง เป็นหมูสาวทั้งเบิดเลย หลังจากที่เฮาได้หมูสาวมาแล้ว เฮาก็จะเอามาขังรวมกันก่อนเนาะพี่น้อง เอามาขังรวมกัน จนมีอายุครบ 7 เดือนครึ่งถึง 8 เดือนพี่น้อง การเจริญเติบโตเขาใหญ่ได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดให้เชิงกรานหรือว่าช่องคลอดหรือว่ากระดูกเขาใหญ่พี่น้อง เฮ็ดให้คลอดลูกง่าย ผสมแล้วคลอดลูกง่าย บ่ติด บ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาผสมตอนยังน้อยนี่ มันจะเฮ็ดให้หมูของเฮานี่ เวลาคลอดลูกนี่พี่น้อง มันคลอดยากครับพี่น้อง และก็เฮ็ดให้ลูกหมูนี่ตายในท้อง ดีบ่ดีแม่จะตายพร้อมพี่น้อง เหตุผลที่ว่าเป็นหยังเฮาถึงนำหมูแม่สาวมาขังรวมกันจนถึงอายุ 7 เดือนครึ่งถึง 8 เดือนเนาะพี่น้อง เป็นหยังเฮาคือบ่แยกขังเป็นซองเดี่ยวซองเดี่ยวเลย เหตุผลนั้นก็เพราะว่า จะเฮ็ดให้หมูสาวนี่พี่น้อง ที่อยู่รวมฝูงนำกันนี่ มีการกระตุ้นการติดสัด เฮ็ดให้หมูสาวของเฮานี่ เป็นสัดได้ไว เฮ็ดให้เฮานี่ผสมได้ไวพี่น้อง ผสมติดง่าย เพราะว่ามันมีการกระตุ้นในฝูงกันเองพี่น้อง ถ้าเกิดว่าพี่น้องนี่จับเขาแยกขังเดี่ยวไวเกินไปพี่น้อง ผลเสียตามมาก็คือ เวลาเป็นสัดนี่พี่น้อง เขาจะเป็นสัดยากครับ จะบ่ค่อยเป็นสัดพี่น้อง เพราะว่าขาดการกระตุ้นในฝูงพี่น้อง แล้วก็มีบางที่บางหม่องเนาะพี่น้อง เพิ่นจะนับรอบการเป็นสัด แต่ในฟาร์มของเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็ฟาร์มใหญ่ๆ ทุกๆ ฟาร์มจะบ่ได้นับเลยพี่น้อง จะนับแค่อายุเนาะพี่น้อง ถ้าอายุได้ก็คือผสมเลย เหตุผลที่ว่าเป็นหยังคือนับรอบสัด รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 กะเพราะว่าพี่น้องที่เฮ็ดแบบนั้นนะพี่น้อง เอาหมูสาวที่ยังอายุน้อยพี่น้อง อายุน้อย มาขังในซองยืนเร็วเกินไปเนาะพี่น้อง เร็วเกินไปแล้วกะอายุเขาก็ยังบ่ได้พี่น้อง ก็เลยต้องนับรอบสัดไปก่อนครับพี่น้อง สำหรับการให้อาหารบัดนี้พี่น้อง การให้อาหารนี่เฮาจะให้อาหารเป็นอาหารหมูขุนรุ่นใหญ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง จนกว่าเฮาจะย้ายขึ้นไปไว้ในซองยืนเด้อพี่น้อง รอผสมเฮาจะค่อยเปลี่ยนเป็นอาหารสูตรอุ้มท้องครับพี่น้อง ในช่วงนี้เฮาก็จะให้เขากินแบบเต็มที่เลยพี่น้อง กินแบบตลอด 24 ชั่วโมงเลย จะต้องมีอาหารในรางอาหารในคอกนี่ตลอดครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ถามกันเข้ามาว่า แม่หมูในฟาร์มของเฮานี่มีแบบใดแหน่เนาะพี่น้อง สำหรับแม่หมูในฟาร์มของเฮานี่ก็จะมีตั้งแต่แม่เลือดร้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็แม่ F1 แม่ F2 เนาะพี่น้อง แม่ F2 ก็คือแม่สามสายเนาะพี่น้อง แม่สามสายนี่ก็ได้มาจากแม่สองสาย แม่สองสายก็คือแม่ F1 พอแม่ F1 คลอดลูกออกมาแล้วจะเป็น F2 เนาะพี่น้อง ก็คือหมูสามสาย เฮาก็คัดมาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์คือกันพี่น้อง เหตุผลที่เฮาคัดออกมาเป็นแม่พันธุ์ก็เพราะว่าเป็นการลดต้นทุนในการผลิตแม่พันธุ์ ในการซื้อแม่พันธุ์ครับพี่น้อง เพราะว่าแม่พันธุ์มันมีราคาสูงเนาะพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่สงสัยว่า อ้าว แล้วเป็นหยังคือเอาหมูสามสายมาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ มันทำได้หรือมันจะดีบ่ อันนี้ขอตอบว่าทำได้เนาะพี่น้อง ทำได้ เฮ็ดได้คือกันครับพี่น้อง แต่ว่าคุณภาพของเขานี่พี่น้อง จะด้อยกว่าแม่ F1 พี่น้อง เพราะว่าแม่ F2 นี่ จะเป็นหมูขุนแล้วพี่น้อง สำหรับหมูสาวที่เฮาเอามาเตรียมไว้แบบซี้เนาะพี่น้อง เฮาก็จะมีการทำวัคซีน แล้วก็มีการฉีดยาต่างๆ ให้มันครบเนาะพี่น้อง ก่อนที่เฮาจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับพี่น้อง สำหรับวิธีการเตรียมหมูแม่สาวในฟาร์มของเฮาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่สนใจ หรือว่าอยากเอาไปพัฒนา หรือว่าอยากเอาไปปรับเปลี่ยนในฟาร์มของพี่น้องก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ